อยากได้ยอดขายล้านแรกบน Lazada สักที มาฟังทางนี้ค่ะ สิ่งที่คุณต้องการความรู้ทั้งหมดรวบรวมอยู่ในคอร์ส LAZADA 1 MILLION สูตรลับร้านค้าใหม่ทำเงินทะลวงล้านใน LAZADA และคุณจะเข้าใจและรู้เทคนิคที่ทำให้คุณมียอดขายหลักล้านภายใน 3 เดือน ผลลัพธ์จากคอร์สนี้นะคะ จะทำให้คุณสามารถเป็นผู้ขายในระดับ master ที่สร้างยอดขายหลักล้านต่อเดือนบน LAZADA ค่ะ คุณจะเข้าใจวิธีการทำงานร่วมกับ Key Account ของ LAZADA ในการสร้างแผนธุรกิจเพื่อเติบโตหลักล้านไปด้วยกันค่ะ คุณจะรู้ซึ้งถึงตัวแปรต่างๆ ในสมการเงินสมการทองในการสร้างยอดขายหลักล้านบน LAZADA ว่ายอดขายเกิดจากการทำให้คนหาเจอ เจอแล้วซื้อ แล้วก็ซื้อมากขึ้น คุณจะเข้าใจเทคนิคในการเพิ่มยอดเข้าชมของร้านค้าคุณมากถึง 10 เท่าด้วยเทคนิค Boost Up Traffic ที่หลากหลาย คุณจะสามารถเพิ่มอัตราการสั่งซื้อของลูกค้าได้ถึง 30 เท่าด้วยกว่า 10 เทคนิคจากคอร์สนี้ คุณจะเข้าใจเทคนิคการทำให้ลูกค้า 1 รายยอมจ่ายกับคุณมากขึ้นด้วยกว่า 10 เครื่องมือบน LAZADA คุณจะเข้าใจ LAZADA Customer Journey เส้นทางการเดินทางของลูกค้าของคุณบนแอป LAZADA ให้คุณสามารถเปลี่ยนทุกเส้นทางของลูกค้าให้กลายมาเป็นณจุดขายที่ลูกค้าตัดสินใจสั่งซื้อทันที คุณจะเข้าใจเทคนิคในการเปลี่ยนแปลง stage ของลูกค้าจากการเป็น awareness มาเป็น interest มาเป็น decision และเกิด action เพื่อสั่งซื้อสินค้าคุณได้ทันที ผ่านทางเทคนิคที่เรียกว่า LAZADA Sales Funnel คุณจะเข้าใจ LAZADA Tools Diagram แผนผังเครื่องมือทำเงินบน LAZADA อย่างทะลุปรุโปร่งเพื่อให้คุณสามารถใช้งานทุกเครื่องมืออย่างเชี่ยวชาญในระดับ Master คุณจะสามารถวิเคราะห์ข้อมูลเชิงลึกผ่านเมนู LAZADA Business Advisor เพื่อให้คุณสามารถพัฒนาประสิทธิภาพของตัวสินค้าของคุณ หาสินค้า Hero Potential และ Long Tail และเลือกใช้กลยุทธ์ที่เหมาะสมกับตัวสินค้าแต่ละกลุ่มค่ะ คุณสามารถวิเคราะห์ประสิทธิภาพและพัฒนาโปรโมชั่นของร้านค้าคุณ และพัฒนากลยุทธ์โดยรวมของร้านค้าคุณได้ เพื่อให้คุณไม่ใช่แค่ทะลวงล้าน แต่สามารถสร้างยอดขายหลักล้านได้อย่างสม่ำเสมอต่อเนื่องในทุกๆเดือน คุณจะได้รับความรู้ทั้งหมดนี้ค่ะจากคอร์ส LAZADA 1 MILLION สูตรลับร้านค้าใหม่ทำเงินทะลวงล้านใน LAZADA ความรู้นี้กว่า 8 ชั่วโมง ร่วมเดินทางสู่หลักล้านไปด้วยกันนะคะ ถ้าใหม่ทำได้ คุณก็ทำได้ เจอกันในคอร์สนะคะ พิเศษสำหรับผู้สมัครเรียนตอนนี้นะคะ จะได้อัปเดตเนื้อหาปี 2024 ล่าสุดเลยไม่ว่าจะเป็นค่าธรรมเนียมของ LAZADA ปี 2024 อัปเดตระบบ Pick Pack Delivery การจัดส่งของปีนี้ และอัปเดตเมนูระบบหลังบ้าน Seller Center ทั้งหมดค่ะ และอย่าลืมนะคะ เจอกันในคอร์สนะคะ